เอามาหอดจอดถึงครับพี่น้องครับ บ้านขามป้อมตำบลขามป้อมครับอำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลครับ ส่งควายผู้ซอยคือเก่าครับ ผู้ซอยอั้นครับ นี่
ไม่นะ
นี่ครับพอพันเด้อนี่ นี่
เล็บดอนพร้อมกัน
อุ้ยถือตำราเมดตัวนี้ถือตำราเมดเปลี่ยนเข้าให้แดงจึงครึ่งเลยหู้ครับตัวนี้เด็กน้อยขี่ก็ได้ นี่ ทรงเรียบร้อย พอพันครับพอพันโอ้ยหูแห้งหูแห้งหูแห้งเป็นหมูเด็กน้อย
ครับ
บ่ได้มาหากันโดนแล้ว
แม่น
<laughs> ตะกี้มาเรื่อยครับพี่น้องครับ นี่
บ่ได้มาหากันโดนแล้ว
อุดหนุนประจำอุดหนุนประจำเมื่อนี้อุดหนุนควายหนึ่งตัว
ยากกับปานนั้นนี่แหละผู้สิเลี้ยง
เออ จับได้จูงได้เด้เด็กหน่อย หูแห้งนี่บ่บ่ทันฉีดฮอดยา
ครับผม
ขี้เหี้ยนมันยังเป็นขี้เหี้ยนนี่หาพยาบำรุงให้มันนำ
ครับ
ยังงัวจักโตอยู่
ยังแม่ลูกกับงูเถิก
บ่
หน่อยตัวหนึ่งครับ
ไปไปไปส้มคอกเพิ่นคือเก่าครับ ไปมึงลาไปมังกรมังกรทอง นี่เด้ผู้สีเลี้ยงผู้สีเลี้ยงควายนี่ขี่ก็ได้เด้ขี่ก็ได้เด้ <laughs> ขี่ก็ได้เด้ควายหูป่านนี้ นี่มาส้มส้มงัวบ่าวตึ๋งครับ สุดก่อนครับเอามาให้เพิ่นครับ ว่าว่าสิได้ลูกแฝดออกมาได้ตัวเดียวครับบ่ได้แฝดแต่ว่าลูกดีแห้งอุ้ยลูกดีแห้งครับปุ่นแดงจึงครึ่งปุ่นลูกแดงจึงครึ่งเลย นี่ สุดก่อนขายให้เพิ่นครับ ที่รุ่นแฝดครับ ออกมาได้ตัวหนึ่งดีคือกันขอกผู้ซอยอันคือเก่าครับตำบลขามป้อมอำเภอเขมราฐนี่พอพันธุ์ก็งามงามพอพันธุ์งามคือเก่าครับ แดงจึงครึ่งเปิดเปิดเปิดเท่าใดนี่ครับพอพันธุ์ครับ
เปิดครับหมื่นเก้าครับ
หมื่นเก้าโอ้ยพี่น้องเพิ่นเนาเดี๋ยวเดี๋ยวใส่เบอร์โทรไว้ให้เด้อครับหมื่นเก้าเด้อตัวนี้เด้อพอพันธุ์ครับสายเนื้อสายเนื้อโอ้งามแห้งครับย่านตาสะเลยตัวนี้หมื่นเก้านี่
ลูกช็อกโกแลตครับมีใบมีหลอด
ลูกช็อกโกแลตมีใบมีหลอดเอกสารครบ อายุปีกว่าหรือบ่
ยี่สิบสองเดือนครับ
สิบสองเดือน ปีหนึ่งพอดี
แม่นครับ
นี่พี่น้อง ปีหนึ่งได้นี่ ตัวมึงไงหนึ่งหมื่นเก้าสนใจโทรมา
โทรหาบ่าวตึ๋งก็ได้
สนใจโทรมาเด้อโทรหาผู้ซอยเพิ่นเลย <laughs> เดี๋ยวใส่เบอร์โทรให้นี่ใหญ่ๆหนาๆยานๆเลยนี่หมื่นเก้าเท่านั้นบ่พอสองหมื่นพุ่นน่ะแข้งขาใหญ่ๆครับ สายเนื้อครับสายเนื้อสายเนื้อ มื้อนี้ตอนแลงครับส่งส่งควายส่งควายหนึ่งโตครับ นี่ควายดอนนี่ครับ พ่อพันธุ์ดอนเด้อเป็นหมู่เด็กน้อย ว่าสิซื้อมาเฮ็ดคอนเทนต์ นี่เพิ่นก็เลยมักก็แบ่งปันมานี่
ซื้อมาให้ร้านหน่อยอย่าง
กำไรหลักร้อย <laughs> กำไรหลักร้อยเติมน้ำมันหมดแล้ว <laughs> นี่ครับเบิ่งพี่น้องโอ้โหแห้ง เสียดายมันอยู่มันนั่นเป็นหมู่เด็กน้อยนะ ซื้อมาให้ลูกชายเล่นเด้นี่ นี่ อยู่นี่ล่ะอยู่อยู่นี่บักละ ผมก็เบิ่งบ่ออกเด้ควายมันมันเขายาวเนี่ยมันได้จักเท่าใดล่ะ <laughs> พอปีละบ่บ่พอปีดอก
แม่นอยู่ครับยานยานคืออยู่บ้านเกิด
นี่ ควายล้างนมแน่ผมว่า
แม่น
ควายล้างนม อายุอยู่นี่ล่ะบักหลาอยู่นี่ล่ะ บรรยากาศรอบๆ หมื่นเก้าเด้อพี่น้องฝากไว้นำหนึ่งโตหมื่นเก้า
ไปหอมยามันกินนะ
หมื่นเก้าหมื่นเก้า
บ่ค่อยดวน
ควายดอนกินยาดีอยู่เด้ กินยาดี มันมันมักเล่มจ้ะ <laughs> ผมปล่อยมันเล่มอยู่ข้างคอก แต่ว่าเกี่ยวให้ก็ดีคือกัน ส่วนมากนี่เล่มยาดีแห้ง แม่แม่ลูกเปิดอยู่บ่นี่
แม่ลูกเปิด
หรือเลี้ยงไว้สักก่อนบ่นี่
เปิดอยู่ครับ
ราคาได้ครับ
เปิดสามหมื่นสามครับ
สามหมื่นสามพันเด้อพี่น้องแม่ลูกลูกตัวแม่
ครับ
ลูกตัวแม่แม่สมแล้วบ่ครับ
ยังอยู่ครับ
แม่พันสมครับ
เป็นเป็นสัตว์แต่รอบนึงแหละ
แม่ขึ้นรอบนึงแล้วลูกประมาณสี่เดือนได้บ่
ลูก ลูก ห้าเดือนครับ
ลูกห้าเดือนครับ แม่ขึ้นแล้วรอบหนึ่งสามหมื่นสามงัวใส่ใหญ่ สูงร้อยสี่สิบบวกครับแม่ นี่ เบิ่งครับ แม่เขาบี เบิ่งยังไดก็บ่เฒ่าเขาแนวนี้ สามหมื่นสาม แรงนี้ครับ ส่งควายหนึ่งโต เราเดินทางกลับก่อนครับฝนฝนกำลังมาครับพี่น้องโอ้ยบรรยากาศฝนกำลังมา ฝนกำลังมา คอกเพิ่นกับหมอคักหญ้าอยู่ติดคอกเลยพี่ บ่ต้องไปเกี่ยวไกลหญ้าติดคอกเลย สำหรับคลิปนี้ก็จบคลิปครับ สวัสดีครับผม